ปิดตา
หลวงพ่อนี่ก็มีปากกายนะหลวงพ่อที่ฮักนี่เนาะ
อืม
ระยิบระยับอย่างนี้มั้ง
นี่ดูด
เออ
เนี่ย
นี่นะนี่มันใครดูด
โดนแสง อันนี้เป็นหาง
อืม
นี่แบบแบบแบบเยอะไหวเนาะ
เออ หินดินปืน ผมได้
แร่เล็กนะ
เข้าไปเนาะ
มันไปล่างขี้นี่นะแห้งหมดแล้วมันเป็นก้อนเป็นก้อน
เล็กไหลเนาะ
เป็นแร่เล็ก
เล็กเนาะ
นั่นนี่ไงประเทศเขากัน
หรือวัตถุเนาะมงคลเนาะ
เป็นพวกนี่ไงเล็กแผ่นเล็กเส้นอย่างเงี้ย
เป็น อืม
ต้องเป็น
เย็นก่อนเย็นก่อน
เย็น
เออเย็นนะ
เออสีเริ่มเย็นเป็น
เย็นเหมือนใส่น้ำ
อันนี้งาน
หลอกแสงเนี่ยนะแล้วเป็นแสงอยู่วับ
อันนี้งาน
หลอกแสงเนี่ยนะแล้วเป็นแสงอยู่วับ ว่าเป็นอะไรอย่างเนาะ ชาวบ้านนี่เป็นชาวเขาชาวลาว
เป็นชาวลาวเพื่อนไหล
อืมโคตรเล็กไหล
เออ อันนี้ก็นี่เล็กไหลอืม
ตั้งแต่เป็น
ไหลย่อยถ้าจะอันนี้มู
อืมอืมที่ไหลย่อยเนาะ
ถ้าว่าเล็กไหลย่อยนี่นะ
แสงแดดนี่ไม่ออกก่อนบ่
ก็ว่านะบ่ได้บ่ได้บ่ได้
เราไปลองจ้องผมบอก
บ่ได้สังเกตมันเนาะ
นี่ฮะ
อันนี้มันจะเห็นไอ้นี่ดูดูตัวนี้จะก้อนใหญ่น่ะนี่เนาะ
อืมอยู่กับหินนองปอเนาะ
เออหมูนี่มันนี่นี่เกิดมาเนี่ยคิดว่านี่น่ะเนาะ
สองก้อนเนาะ ที่มีความเชื่อว่ามีความ
เหล็กไหลเหล็กไหลเหล็กไหลตัวนี้โหถ้าเป็นเหล็กไหลย่อยนี่นะ
เรียกว่า
เหล็กไหลย่อย
อ่า
เหล็กไหลย่อยนี่มันจะเออเหล็กไหลที่ปรากฏอยู่ เอ่อคอ อยู่ดอยอยู่ดอยอยู่เหล็กไหลที่ตาย เหล็กเป็นเหล็กไหลที่ตายยาก ไหลย่อยอยู่ในซอก ถ้ำที่ลี้ลับ ลักษณะแข็ง กรอบ สงสัยแต่ตัวนี้
ครับ
มันเป็นเจ็ดสีประกายลุ่ง เหล็กไหลชนิดนี้เกิดจากอำนาจบารมีของอริยเทพอริยพรหมผู้รักษาเหล็กไหล ที่ปฏิบัติ จนสภาวะจิตเป็นสีประกายลุ่งรัศมีสวย สดงดงาม เป็นธาตุที่หาได้ยากที่สุดและมีอำนาจ ครอบจักรวาลประหนึ่งแก้วสารพัดนึก แต่สิ่งที่จะอธิษฐานนั่นจะสำเร็จได้ ก็โดยไม่ เกินอำนาจของ กฎแห่งกรรมตามวาสนาเท่านั้น
มีชมพูมีนี่เนาะ
อืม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 
แต่ถ้าแดดจะออก
นะคล้ายๆเป็นฐานแหล่เล็กเลยนะ เหล็กไหลเนาะ
สี่คูณสาม
สี่คูณสี่นะ อืมเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเหล็กไหลครับ เหล็กไหลวัดนาปรัง นะเหล็กไหลวัดนาปรัง เป็นวัตถุที่ท่านได้มาจากลูกศิษย์ลูกหานำมาถวายให้ เนี่ย
เพราะว่าถ้าถ้าแดดนี้ไหนออกไม่บับไม่บับ
อืม